K S R.
โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนที่คนจะไปดูคลิปผมนะครับ ให้คนไปกดติดตามช่องนี้ก่อนนะครับช่องของพี่ผมเองนะครับนะจ๊ะพี่ชายนะ <laughs> พี่ชายเป็นแฟนของพี่คนนี้เลยนะครับ อ่าให้คุณพิมพ์ใน YouTube ว่า N U X T S L นะครับ นะ ถ้าคุณอยากไปดูช่องนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์คลิปนี้ไว้ให้นะ ตามล่าอันดับที่หนึ่งนะจ๊ะเขาจะเขาผมเลยเนี่ยหนึ่งสองสาม อี พี นี่นะครับเขาลงเด็กคอ Call of Duty นะครับ นะแต่เขาเล่นโหดมากๆเลยนะ ทุกคนลองไปเปิดดูดูนะครับ นี่เขาเปิดได้ประมาณ ไม่ใช่กี่วันเองเนี่ย ประมาณสัปดาห์หนึ่งอะนะเขาก็ได้ยอดเขาได้ยอดยอดยังไงกดติดตามสามสิบจากผมด้วยนะ ให้คุณกดกระดิ่งไว้ด้วย นี่ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งช่องเขาไปด้วยนะจ๊ะ โอเคนะครับเรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะ เพราะวันนี้เราก็จะมารีวิว มอดไดโนเสาร์นั่นเองนะครับ ดื้อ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 ปะปามโอเคครับแล้วเดี๋ยวผมก็ให้คุณไปกดติดตามช่องนู้นเลยใช่ไหม คุณต้องกดติดตามช่องผมด้วยนะ จริงๆให้คุณอย่าลืมกดติดตามช่องผมนะครับ เออ ให้คุณกดไลค์นะครับ ไม่เอา dislike ไม่เอากดสองครั้งนะครับ กดไลค์ แล้วก็อย่างนะครับ ให้คุณไปก่อนติดตามนะครับผม แล้วก็ไปกด ยังไงไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ กดกระดิ่งไปที่ทั้งหมดนะจ๊ะนี่เนี่ยไปเลยเกณฑ์นะ เดี๋ยวเราไปดูอันแรกกันเลยถ้าคุณอย่าไปกดติดตามช่องผมด้วยนะจ๊ะจุ๊บคุณมาที่ตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็คุณเลื่อนหาไข่นะครับ คุณเลื่อนลงมาอีกนะครับ มันก็จะมีไข่ประมาณนี้เลยแต่ที่รูปนั่งหน้าเป็กนี่มันมีเป็นยังไงเป็นรูปท่าโอ้ยผมต้องใช้คำสั่งอะแป๊บนึงใช้คำสั่ง time time ก็คือวัน time ก็คือไม่ใช่วันหรอกก็เรียกว่าเวลานะวิ่งเนี่ยนะตัวแรกเลยนะครับไปได้เดี๋ยวปุ๊บแล้วทำไมมีตัวนี้มาด้วยอ่ะไอตัวพิเศษเหรอ เฮ้ยไดโนเสาร์สามารถขี่ได้ด้วยอ่ะ อืม ปัดลงตีได้เลยกระดาษลงเลยลง แล้วชื่อว่าอะไรเนี่ย โอ้โห ชื่ออย่างยาวนะครับทุกคน อ่านไม่ออกเลยนะ ตัวอะไร งงมาอย่ารบกันเด้อ อย่างมาเอเลยโอ้ตัวนี้ ตัวนี้ครับตัวนี้หนีครับแล้วผมจะเรียกตัวนี้มาครับ เอาเลยนะครับนี่คือ T-Rex ไหมเนี่ย ไม่ใช่ T-Rex หรอ นี่คือตัวอะไรเนี่ย แค่ตัวเล็กๆคล้ายๆไก่สมัยก่อนมั้ง เนี่ยในในก่อนลองตีเล่นนี้แป๊ก บินได้นะตัวนี้นะ ต่อไปตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ย คล้ายยีราฟเลยอะ <laughs> โนไปยีราฟมันดี เราไปนะครับ เหล็กอะครับวันนี้ผมไม่ค่อยได้รีวิวมากหน่อยนะครับมันก็ยังประมาณไข่นะ ไอ้คนไปเปิดดูเอาเองนะถ้าผมรีวิวหมดเดี๋ยวทุกคนก็จะรู้นะครับว่าไม่ค่อยสนุก เดี๋ยวผมนับให้นะอยากกี่ไข่นะครับ หนึ่งสอง อันสามสิบเจ็ดไข่นะครับว่าประมาณสามสิบเจ็ดชนิดเลยนะครับโอ้อย่างโหดเดี๋ยวเราไปรีวิวอีกสักประมาณห้าชนิดดีกว่า มดนี้คุณต้องเครื่องแรงจริงๆอ่ะนะ เครื่องแบบกระโปงกระโปงแม่งลงไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปเลย ตอนนี้เจออะไรเนี่ย โอ้นึกว่าโหด ตัวอย่างก็เต็ดจากไม้เลย นั่นก็คือตัวอะไรนะเป็นสามเขาอะ โอ้ตอนนี้มันล็อกกันเองนะครับเพ่ โอ้ครับตอนนี้มันไปล็อกเพื่อนของเราเด็กตอนนี้มาเลยนะ เอากวาง กวางก็มาจังหวะนี้แล้วก็ตัวตัวนี้ ตัวนี้ต้องอยู่ในน้ำครับทุกคน อืมไปดิไปดิไปดิตายน้ำอ่ะ <laughs> ตายตายตาย กับจังหวะนี้ครับ ก็เปิดประตูเลยนะครับโอ้ น้ำทับน้ำนะครับกำลังกัดกันอยู่นะครับแต่ผมจะเสกมาอีกตัวนึง ไอ้เพื่อเป็นควายเผือกนะครับ ตัวตัวอย่างกระติดเดียว พออยู่ในน้ำมันไม่ค่อยเหล็กอะนะ อาจิฉลามมึงจะวนบอกได้ไง ทำไมก่อนฉลามก็ โอ้ครับเราไปก่อน เราเราจบการรีวิวกันดีกว่าแป๊บนึง ไหนครับถ้าผมไปเตะต้องไอตัวนี้ล่ะ อืมแต่นี่มันไม่โหดแล้วนะ ตีผมเท่านะคงจะตีผมประมาณยี่สิบครั้งอะนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองไปตบมันสักทีดิ ตบสั่งสอนมันนะครับในรถสอนสมัยก่อนมันไม่โหดอยู่แล้วอะเดี๋ยวเราคงไปตบมันสั่งสอนสักนิดนึง แพ้ อือหือผมยังไม่กดไปตบมันดีโอมาตบผมแตกก่อน แตกเลย ไม่ได้ทำอะไรมันดีมันแตกผมแตกเลยอะไปดีกว่าเป็นเป็นหมดเป็นหมดอมตะดีกว่าปิ้ว เก็บเดี๋ยวเราไปสอนลงกันเลยนะครับไอ้คุณแม่กด ลิงก์ใต้คลิปผมนะครับเดี๋ยวไม่เข้าเดี๋ยวเราไม่เข้าคลิปกันเลยเดี๋ยวไม่เข้าลิงก์กันเลย โอเคนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะผมจะเขียนไว้ว่า ลิงก์มอดไนโดเสาร์นะครับ ก็คือ add-on นั่นแหละนะรอแป๊บนึง เอาคุณเข้ามาแล้วนะรอแป๊บนึงนะครับเขียนให้คุณกดที่สีเขียวๆนี่เลย อ่ะ กดเลยหนึ่งทีนะจ๊ะ ถ้าเจ้านี้กำลังอย่างถ้ามันขึ้นในดาวน์โหลดแล้วคุณกดคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ประมาณนี้เลยนะแล้วก็ผมไม่ต้องกดดาวน์โหลดมันก็ได้แล้วแต่อย่างเนี้ย แต่แล้วนะครับต่อไปให้คุณเข้าที่ตัว ประมาณกี่ลิงก์เนี่ยวันนี้ผมก็ประมาณ สามลิงก์นะลิงก์ลิงก์คลิปพี่ชายผมแล้วก็ลิงก์คลิป ไม่ใช่แล้วก็ลิงก์ไอ้นี่ครับตัว ตัวตัวไดโนเสาร์นะครับ ตัวมดไดโนเสาร์นะ add-on ไดโนเสาร์แล้วก็ตัว นี่ว่าอะไรล่ะ ตัวนี้เลยครับ อี เอ็กซ์ ไฟ Exercise Folder นะครับตอนนี้เลยนะ โอเคนะในการน้องพอคุณเข้ามาเลยนะ F นี้นะครับไอ้คุณกด ตรงนี้เลยนะ กดเข้าไปหรือว่าคุณเลื่อนไปประมาณ ตาซ้ายอะได้ประมาณประมาณนี้เอออะไร เกม ไอ้แล้วก็คุณโหลดมาแล้วคุณโหลดอยู่ไว้ตรงไหนนะครับ คุณโหลดคุณโหลดไว้ตรงไหนนะครับคุณบอกด้วยนะ แล้วก็ถ้าคุณโหลดไว้ตรงไหนคุณคลิกไปเลยของคุณส่วนมากนะครับของคนส่วนมากเขาจะเอาไว้ที่ดาวน์โหลด กดเข้าดาวน์โหลดไปเลย เห็นไหม แล้วก็คุณจะเห็นตัวนี้เลย นะครับ ไอ้คุณกดค้างที่ตัวที่เป็นรูปเซตนะ ที่เป็นรูป ที่เป็นรูปซิปเพิ่งตื่น <laughs> เลยไม่พูดไม่ค่อยทราบให้คุณกดที่รูปซิปนะครับ ก็กดค้างไว้นะครับ คุณเห็นข้างล่างขวามือไหม มันจะมีคำว่าสามจุดสามจุดเนี่ย เพิ่มเติมอ่ะ ให้คุณกดไปเลยนะครับ แล้วก็ให้คุณกดแตกไฟล์ไปที่ แตกไฟล์ไปที่นะครับ แล้วก็กดข้างบนนะครับ คุณไม่ต้องกดเพิ่มอะไร ให้คุณกดตกลงไปเลยนะครับ ตกลง โอเคนะ ประมาณนี้แล้วนะใช่ไหมครับ แล้วก็มันมีจับมีไฟล์ใหม่ประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับ ไอ้คุณกดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ กดหนึ่งทีนะครับ กด กดอีกหนึ่งทีครับ แล้วเห็นไหมมันจะมีสองไฟล์ครับ ไอ้คุณกด อัน อัน อันไหนก่อนก็ได้ครับ อันไหนก่อนก็ได้ครับ ถ้าคุณกดอันนี้นะครับ โอเคครับ กดอันนี้หนึ่งทีนะครับ ไอ้ ไอ้คุณเลือกคำว่า Minecraft นะ บอกว่ามาถอดลง Minecraft นะ ไม่ได้ลงเกมอื่นนะ ไอ้คุณกดคำว่าเวลานี้เท่านั้น ถ้าคุณกดเสมอนะ เวลาคุณลงอย่างอื่นอะเวลาเช่น คุณทำเสียงเอฟเฟกต์มันก็จะไปเข้า Minecraft มันไม่เข้าอันอื่นนะ ถ้าคุณกดเสมอ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงในการเข้านะครับ วันนี้ทำคลิปสบายไม่มีใครกวน นี่นะครับให้คุณรอข้างบนแป๊บนึง ยังไม่เสร็จดีนะครับ ยังไม่เสร็จดีนะไอ้คุณไปใส่อีกตัวนึงนะครับ ไอ้คุณไปที่ X file folder เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คุณมาใส่ตัวอีกตัวนะครับ ที่คุณยังไม่ใส่นะครับ ก็อีกตัวคุณต้องกด แล้วก็คุณต้องกดหนึ่งหนึ่งทีเหมือนกันอันนี้นะครับ กดหนึ่งทีเหมือนกันนะ กด R ไหมครับนะครับ แล้วก็กดคำว่าเวลานี้เท่านั้น เอ็มคนที่ทำไม่ได้นะครับ อย่าอ้างนะครับ คุณต้องเลคลิปผมให้จบ ย้ำให้จบนะครับ ให้คุณให้คุณรองนี้ให้ข้างบน โอเคครับ พอเสร็จแล้วให้คุณกดคำว่า play ขอรับอันนี้ก่อนแป๊บนึง เกมนี้คนมันทำทำไมผมกดกล้องกล้องแค่กล้องแค่ใช่ไหมครับ เกมนี้คือผมเล่นมานานแล้วนะครับ ผมอ่านไม่ค่อยภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกหรอก ให้คุณเขียนว่า crack new continue war crack new war ผิดแค่นั้นให้คุณกดเข้าไปข้างบนเลยนะ กดสองที่แล้วก็กดอันนี้เลยนะครับ ให้คุณเลือกเอาเองนะครับ ว่าคุณจะเป็นชีวิตรอดหรือว่าเอาเป็นอมตะ ผมมันอมตะแล้วกัน อันนี้ก็เป็นค่าของของสัตว์ดุร้ายนะครับ ผมเอาประมาณนี้พอ อย่าปิดนะครับต้องปิดอันข้างบนสุดเลยนะ เก็บอย่างหนึ่งที่คุณอย่าลืมนะครับ อย่างหนึ่งที่คุณอย่าลืมให้คุณกดเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนมาอะไรนะครับ คุณจะเห็นคำว่า use s and อะไรเจ้าเนี่ย folder อะไรเจ้าเนี่ยนี่ continue game gameplay อะไรเจ้าเนี่ยให้คุณเปิดข้างล่างนี้เลยนะ เปิดกดกดอันข้างบนนะครับ นะครับต่อไปนะครับยังขาดไม่ได้นะให้คุณมาที่ add on add on นี่กันเลยนะครับ กดกดกดมาเลขเลยนะครับนี่นะครับ R P P รีลิทพิกนะครับให้คุณกดอันตรงกลางนะครับอันตรงกลาง กดอันนี้นะครับ เอครับไหมครับผมก็ใช้ประมาณเวอร์ชันหนึ่งจุดสี่ไม่ไม่รู้ลืม <laughs> ลืมเวอร์ชันแล้วไม่ได้เล่นนะแล้วก็คุณกดอันข้างล่างนะครับ แปะแปะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูให้นะเวอร์ชันอะไร ทำมาทุกเวอร์ชันนั่นแหละเกมนี้นะ นะเออเดี๋ยวผมทิ้งทิ้งลิงก์ไหมครับไว้ด้วยนะใต้คลิปนะเดี๋ยวผมลืมเวอร์ชันไปแล้วเดี๋ยวผมเขียนไว้ให้นะใต้คลิปนะว่าผมใช้เวอร์ชันอะไรไหมครับ แค่นี้คุณก็ตั้งเสร็จแล้วนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ J J L นี่ผมจะลงแบบผมจะสอนลง mod ยังไงอ่ะ คุณกดตรงนี้ไปก่อนนะครับกดไปเลย ผมจะสอนลง mod อ่า ซูเปอร์ฮีโร่อ่ะแต่ประเด็นคือ ในลิงก์นะมันมันให้ผมมาเป็นตัวยังไงแล้วเป็นตัวคล้ายๆรูปงงอ่ะที่กดทีเดียวได้นะแต่ว่ามันมันได้มันไม่ครบอ่ะว่ายังไงอ่ะมันได้มันไม่ครบแบบ มันไม่ได้มี B hour กับ R hour นะครับประมาณนี้นะครับมันก็เลย ออด <laughs> ฉันออดฉันอาจจะได้ออดนะให้เพื่อพักผ่อน ครับ ขอคุณกดเข้าไปเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งการเข้า สำหรับใครไม่ดีก็เล่นเล่นไปเถอะ <laughs> หรือไม่งั้นก็ควัดโทรศัพท์ซื้อโทรศัพท์ใหม่เอ้ยเราเล่นเราเล่น จากควัดในโทรศัพท์ <laughs> เราเล่นเด้อเดี๋ยวก็มาประจานผมอีก ช่วงนี้ทำให้ผมช่องช่วงนี้ทำให้ผมวัดยากครับแล้วก็ไปบอกให้แม่ซื้อโทรศัพท์ให้หน่อย <laughs> เราเล่นครับเราเล่น เดี๋ยวไปทำอย่างนั้นเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ใส่เดี๋ยวแม่บอกว่าอ้างอ้างอ้าง เดี๋ยวบางคนไม่ไปเอาเรียกร้องค่าเสียหายจากผมอีก ตืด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  แกนะครับ มองเอ็นไหมถ้าคุณมาแป๊บนึง มันกำลังโหลดโหลดโลกอยู่นะครับ เห็นไหมถ้าคุณมาคุณก็จะแมงปอเลยนะ แมงปอแมงตัวโคตรใหญ่ แมงปอหรือว่าอะไรวะเนี่ยมองหน้ามองมอง มองหน้าจะมีทักทีไป <laughs> แกครับให้คุณกดที่สามจุดนี้นะครับ ในการหาใครนะสามจุด เด็กจ้างไงคุณกดที่ตรงนี้เลยนะที่เป็นรูปหญ้ารูปต้นไม้ดอกไม้อันนี้นะครับ ให้คุณกดเลื่อนลงมา คุณเห็นไข่ไหมครับไข่สีแดงอ่ะกดไปเลย ว่าคุณเลื่อนลงมาอีกลงมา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 แล้วก็คุณจะเห็นไข่ ประหลาดประหลาดที่อยู่ในนี้มันก็คือ add-on นะครับคุณถ้าคุณจะลงให้เสร็จนะครับ ให้คุณกดตรงนี้กดมา มานี้นะแล้วก็คุณลองไป กดวางดูถ้าคุณได้นะครับแสดงว่าคุณก็ลงเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คุณถือว่าคุณลงเสร็จแล้วนะคุณมีสัตว์ประหลาดอย่างนี้นะครับ ลองเสกมา อันนี้คุณคือคุณเสร็จแล้วนะครับมันมันก็คือ เอาง่ายๆนะ ปูเรด <laughs> ก็คือเรดอะไรเนาะ เรดเรดแล้วก็ก็ต้องมาหลอดก็ในตัวเสานี่แหละ อือเฝ้าไฟ ตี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 ซะเลยตีซะเลย โอ้ยโอ้ยกูเกย์แล้วมึงมาตีกู นะ โอเคครับ คลิปนี้นะครับอเล็กก็ขอตัวลาไปก่อนป้ามป้ามก็ช่อง The Gust slow ของตัวลาไปก่อนนะครับ bye bye จุ๊จุ๊เอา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 ลงไม่ได้เอาลงไม่ได้ bye bye ไปละ แหลกจังเลยไม่เล่นละเอสโอนี้ <laughs> ไปละ